อันนี้ที่ชำไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ปุ๊บ มา ผสมดินก็ โอ้ นี่ ผมเหยียบแตกแล้วครับผม ปึ๊บ คือเก่าล่ะครับผม คือเก่า คือเก่า เอาไข่เด้อครับผม ไข่แล้วก็กล้วยคือเก่า ตามสูตรเลยครับผม ตามสูตร มองนี้นะครับ นี่กล้วยน้ำว้าเด้อครับผม กล้วยน้ำว้า ตามสูตรเลยครับ คลุกๆ ขยำเลยนี่ บีบเลยครับผม คือเก่า ฮ่าฮ่า สุดยอดเนี่ย ยาดีเลยครับผม เงี้ยวครับผม เงี้ยวครับ ผมผสมดินไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นแกลบดำครับ อันนี้คือแกลบดำพี่น้อง แค่นี้แหละครับผม อันนี้เงี้ยวอีหลีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิได้บักกูด เอาไว้ใส่ต้มยำเด้อพี่น้องเด้อ มา วิธีเลือกกิ่ง